ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน เปรียบเหมือนฉันนั้นเป็นทานตะวัน ที่ไม่มีวันหันไปมองจันทร์จะรอแต่ดวงตะวันขึ้นมาทุกเช้า ก็คืนนี้มันเหงาไม่มีเขาข้างเคียงแล้วเธอไปอยู่ไหนอย่ามาทำลำเอียง ทิ้งฉันไว้แล้วเธอก็ไปกับเขา ปล่อยฉันไว้ให้อยู่กับความว่างเปล่า แล้วตอนไหนเธอจะหวนคืนมาเธอหายไปไหนทำไมเธอไม่บอกลาอยู่ๆเธอก็ไปพักใหญ่เธอถึงมาทำไมเธอถึงทำได้ทำไมช่างเย็นชา ทำไมช่างเย็นชา ดีดาดีดา ฉันรักเธอมากขึ้นทุกวัน เปรียบเหมือนฉันนั้นเป็นทานตะวัน ที่ไม่มีวันหันไปมองจันทร์จะรอแต่ดวงตะวันขึ้นมาทุกเช้า ก็คืนนี้มันเหงาไม่มีเขาข้างเคียง แล้วเธอไปอยู่ไหนอย่ามาทำลำเอียง ทิ้งฉันไว้แล้วเธอก็ไปกับเขา ปล่อยฉันไว้ให้อยู่กับความว่างเปล่า แล้วตอนไหนเธอจะหวนคืนมาเธอหายไปไหนทำไมเธอไม่บอกลาอยู่ๆเธอก็ไปพักใหญ่เธอถึงมาทำไมเธอถึงทำได้ทำไมช่างเย็นชา